ครับ มื้อนี้ก็ มาสอนการตั้ง เวลาครับ ที่ อยู่ในรถเก๋งนะครับนิสสันอเมร่านะครับ อันดับแรกครับสำหรับคนที่ตั้งบ่เป็นนะครับ ตอนนี้บ่าย 3ครับ บ่าย 3 5 นาที ให้กดนี่นะครับ ปุ่มขวานี่ครับ กดไปเรื่อยๆครับ จนตัวเลข มันจะกระพริบครับ นี่ครับ แล้วกดค้างไว้ครับ เลข 3กระพริบครับ กดไปเรื่อยๆครับ มันจะฮอด 12นะครับ นี่บ่าย 3ครับ แล้วปล่อยคราวหนึ่งตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับ 6 นาทีครับ กดไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้จะเป็นตั้งวินาทีนะครับ นาทีมันนะครับ ว่าหัน6 นาทีครับ ครับพอเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยครับ มันก็จะดับไปปุ๊บ กด กลับมาหน้าเดิมครับ นี่ครับ สำหรับที่อยู่ใน จอนี่ครับ อยู่ในจอนะครับ กดคำว่า Set up นะครับ เปิดนี่ก่อนครับ
นั่นก็แปลว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมัน
กดคำว่านี่ครับ มันจะมี Set up ครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้เลื่อนลงมาอันกลางครับ หมุนปุ่มนี่ครับอยู่ขวามือครับ เลื่อนมาอันที่สองครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ จิ้มกดเข้าไปเลยครับ
จะให้ท่านรัฐมนตรีนะครับหรือ
Set Time นี่ครับ
งานนะครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ครับ ตัวนี้ก็เป็นเวลาครับก็หมุนครับ หมุนหาว่า ตัวนี้มันจะเป็นระบบ24ชั่วโมงนะครับ นี่บ่าย 3ก็สิ15ครับ ก็กดปึ๊บ กดตีเกลียบนี่ครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เป็นตั้งนาทีครับ พอหมุน เสร็จแล้วครับ ก็กดเหมือนเดิมครับ กดตรงนี้ครับ กดเข้าไป ครับ แล้วก็กดคำว่า Set up เหมือนเดิมครับ ครับ จะมาหน้าเดิมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฝากติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับ